สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีริยวันเนอร์ค่ะ เพนมีเรื่องจะคุยกับพ่อฟงว่าทำไมพ่อฟงไม่ให้เพนถูกหวยงวดนี้ด้วย คือ ทำพ่อกับกอบกับพี่อลิซ่าก็บอกแล้วว่าข้างล่างอ่ะ น่าจะออกศูนย์สองน่าจะออกวันเกิดเพนแล้วพ่อฟงทำไมต้องล็อกเลขให้สลับตัวเลขให้มันออกสองสองด้วย คือพ่อฟงมีอะไรไม่พอใจเพนหรือเปล่า หรือไม่พอใจเพนเรื่องอะไรหรือเปล่า เรื่องโทรศัพท์อ่ะพ่อฟงไม่เคยคุยโทรศัพท์กับเพนเลย เพนเคยคุยโทรศัพท์กับพ่อฟงครั้งหนึ่ง เพนถามว่าพ่อจะมารับกี่โมง พ่อก็ไม่บอก เพนน่ะมีความสุขทุกวันนี้ค่ะ เพนน่ะมีความสุขทุกวันนี้ใช่ว่ามีความสุข ไม่ไปอยู่ไต้หวันกับพ่อฟงอะนะคะ อยู่เมืองไทยอยู่ในห้องอะนะคะ ได้กินกินนอนนอนได้กินแล้วก็นอนแล้วก็ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆอะนะคะ เห็นไม่รู้จะไปอยู่ไต้หวันกับพ่อฟงเพราะเพราะอะไร คือท่านพ่อยังไม่ให้ไป หรือท่านพ่อบอกให้กลับไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำตาย เพนยังไม่ได้รับคำสั่งจากท่านพ่อ แต่ถ้าพ่อบอกให้กลับไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำตาย หรือกินยาเบื่อหนูตาย เดี๋ยวเพนจะสั่งยาเบื่อหนูมาจากลาซาด้าค่ะ ถ้าท่านพ่ออยากให้เพนตายอ่ะ เพนอยากกลับสวรรค์ค่ะนะคะ ที่เรื่องราวที่เพนฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองตลอดเวลา เพนอยากกลับสวรรค์ค่ะนะคะ ชีวิตที่เพนมีความสุข เรื่องบริษัทดอกลิปอะคะ เพนไม่ได้เงินเดือนค่ะนะคะ แม่ชมกับพ่อฟงไม่ให้เพนได้รับเงินเดือน แต่ลูกน้องเพนได้รับเงินเดือนนะคะ เพนก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่แม่ชมกับพ่อฟงไม่ให้รับเงินเดือน แล้วก็พ่อฟงจะไม่ให้เพนเป็นคนรวย <laughs> เพนก็ไม่เครียดละค่ะ เป็นคนจนก็ได้ เพราะเพนเป็นคนจนอยู่แล้วไม่ได้เป็นคนรวย นะคะ ขนาดเพนเล่นบาคาร่ารวยอ่ะพ่อฟงยังใช้เครื่องเชิดหุ่นสั่งให้เพนเสียหรือลากคาถาเวทมนต์ให้เพนเสียเลย เพนไม่รู้ว่าพ่อฟงเกลียดเพนเรื่องอะไรนะ เพนไม่อยากกลับไปอยู่ไต้หวันกับพ่อฟงอ่ะ เพนกลัว ใช่ว่าจะไม่กลัว ไม่รู้จะโดนอะไรมั่งอ่ะ เพนแค่นอนหลับไปคืนนึงกลับบ้านเจ็ดวันโอเค เพนก็ได้กลับบ้านแล้ว นะคะ นอนหลับอยู่ในห้องบ้านลุงแดงกับปาลักอะนะคะ เพนไม่อยากทำงานอะเพนจะสี่สิบแล้วอะเพนทำดินน้องดาไม่ไหวแล้วอะ เพนรู้สึกหอบรู้สึกเหนื่อยอะ เพนทำไม่ไหวแล้วอะ งานหลักๆในโรงงานดินน้องดา ถ้าถ้าทางเซเว่นปั๊มมาตทเขารับเพนทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดเพนก็จะลองมาสมัครดู แต่เขาต้องรับวัยอายุสี่สิบอะค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมพ่อฟงต้องให้เพนจนด้วย เพนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ยิ่งทำให้เพนเกลียดขึ้นทุกวันทุกวัน